สวัสดีครับ เคยลองนึกภาพความขัดแย้งที่มันดูเหมือนจะไม่มีทางจบไหมครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันกลับเปลี่ยนจากเสียงปืนมาเป็นเสียงในคูหาเลือกตั้งได้สำเร็จ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับกับเส้นทางสู่สันติภาพของไอร์แลนด์เหนือที่ใช้เวลานานหลายสิบปีเลยทีเดียว
ใช่เลยครับคุณชายคำพูดนี้คือสะท้อนภาพได้ชัดเจนมากเลยนะครับว่าสันติภาพที่เห็นกันทุกวันนี้เนี่ยครั้งหนึ่งมันเคยเป็นอะไรที่โหดูเป็นไปไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ แล้วคำถามก็คือจากจุดที่ทุกคนมองว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยพวกเขาทำได้ยังไงกัน เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
ถูกต้องเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าสันติภาพเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย เราคงต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นกันก่อนนะครับ ไปทำความเข้าใจต้นตอของปัญหากัน ความขัดแย้งที่ว่านี้มันยืดเยื้อมาเกือบ 30 ปีเต็มๆเลยนะ แล้วก็เคยถูกมองว่าเป็นปัญหาที่แบบไม่มีทางออกจริง
ใช่ เอาล่ะ งั้นคำถามแรกเลยก็คือ แล้วไอ้ความขัดแย้งที่มันหยั่งรากลึกขนาดนี้เนี่ย มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ครับ
โอเคค่ะ คือถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ ความขัดแย้งนี้มีคู่ขัดแย้งหลักๆ อยู่ 2 ฝ่ายค่ะ ฝ่ายแรกเนี่ยเราเรียกว่า Unionist กลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นโปรเตสแตนต์ แล้วเขาก็มองว่าตัวเองเป็นคนบริติช เป้าหมายสูงสุดของเขาเลยก็คืออยากให้ไอร์แลนด์เหนือเป็นส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักรต่อไปค่ะ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็คือ Nationalist หรือฝ่ายชาตินิยม กลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นคาทอลิก แล้วก็มองว่าตัวเองเป็นคนไอริช เป้าหมายของเขาก็เลยตรงกันข้ามเลยค่ะ คือต้องการให้ไอร์แลนด์เหนือแยกตัวออกไปรวมกับสาธารณรัฐไอร์แลนด์ จะเห็นว่าเป้าหมายมันต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ และทั้งสองฝ่ายก็มีกองกำลังติดอาวุธของตัวเองด้วย นี่แหละค่ะ ชนวนของความรุนแรงทั้งหมด
แน่นอนครับ พอมีความขัดแย้งมันก็ต้องมีความพยายามที่จะสร้างสันติภาพ แต่เส้นทางนี้มันไม่ได้ง่ายเลยนะครับคุณหญิง คือก้าวแรกๆเนี่ยเรียกว่าล้มเหลวไม่เป็นท่าเลย แต่ก็นะครับความล้มเหลวพวกนั้นแหละที่มันกลายมาเป็นบทเรียนราคาแพง แล้วก็สำคัญมากๆกับความสำเร็จในตอนท้ายครับ
ใช่เลยค่ะ กว่าจะสำเร็จนี่คือ โห ใช้เวลาหลายสิบปีจริงๆ ถ้าดูตามไทม์ไลน์นะคะ จะเห็นว่ามีความพยายามครั้งใหญ่ ๆ อยู่ 3 ครั้งเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ปี 2516 กับข้อตกลงซันนิงเดล แล้วก็มาที่ปี 2528 กับข้อตกลงอังกฤษไอริช จนมาสำเร็จจริง ๆ ก็คือข้อตกลง Good Friday ในปี 2541 นู่นเลยค่ะ
นั่นสิครับ น่าคิดนะ ในเมื่อเขาพยายามกันมาตั้งแต่ปี 2516 แล้วเนี่ย อะไรล่ะครับที่มันเป็นสาเหตุหลักๆ เลยที่ทำให้ความพยายามครั้งแรกอย่างข้อตกลงซันนิงเดลเนี่ยมันถึงได้ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงขนาดนั้นครับ
มีบทเรียนสำคัญหลายข้อเลยครับคุณชาย อย่างแรกเลยนะ ข้อตกลงเนี่ยมันเป็นแนวทางแบบบนสั่งลงล่างอะครับ คือมันดูเหมือนถูกรัฐบาลอังกฤษกำหนดมาเลยทำให้คนในพื้นที่เขารู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่ข้อตกลงของพวกเรานะ 2 คือเขาไปกีดกันกลุ่มหัวรุนแรงออกจากการเจรจา ซึ่งมันก็เหมือนกับเปิดช่องให้คนกลุ่มนี้ออกมาทำลายกระบวนการจากข้างนอกได้เลย และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือมันขาดการสนับสนุนจากประชาชนค่ะ ฝ่าย Unionist ก็ไม่พอใจ แถมกลุ่ม IRA ก็ยังคงใช้ความรุนแรงอยู่ แค่นี้ก็เป็นสัญญาณชัดแล้วครับว่า ข้อตกลงนี้ไปต่อไม่ได้แน่ๆ ครับ และจากบทเรียนราคาแพงครั้งนั้น มันก็พาเรามาสู่จุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์จริง ๆ คือเวลาผ่านไปตั้ง 20 กว่าปี อะไรที่มันเปลี่ยนไปแล้วครับ ถึงทำให้สิ่งที่เคยล้มเหลวในอดีต กลับมาประสบความสำเร็จได้อย่างน่าทึ่งขนาดนี้
และนี่ก็คือคำถามที่สำคัญที่สุดของการเจาะลึกครั้งนี้เลยนะครับ อะไรคือสูตรสำเร็จกันแน่ที่ทำให้ข้อตกลง Good Friday ในปี 2541 เนี่ยทำได้ในสิ่งที่ข้อตกลงก่อนหน้านี้ทำไม่สำเร็จครับ
จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดมันอยู่ที่ความคิดค่ะ คือทั้งสองฝ่ายเริ่มตระหนักถึงความจริงที่มันเจ็บปวดมากๆว่า การต่อสู้ด้วยอาวุธเนี่ยมันมาถึงทางตันแล้วจริง ๆ คือไม่ว่าจะสู้ต่อไปอีกนานแค่ไหน มันไม่มีใครชนะได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด และที่สำคัญคือมันไม่สามารถพาไปถึงเป้าหมายทางการเมืองที่แต่ละฝ่ายต้องการได้เลยค่ะ แล้วมันก็มาบวกกับเจตจำนงทางการเมืองที่แข็งแกร่งมากๆ ของรัฐบาลอังกฤษในยุคนั้นพอดีเลยค่ะ คำพูดของโทนี่แบลร์ที่ว่า ขบวนรถไฟสู่สันติภาพกำลังเคลื่อนตัวไป ผมจะไม่หยุดมันเพื่อรอคุณ คือมันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่ารัฐบาลอังกฤษเอาจริง แล้วก็พร้อมจะเดินหน้าเต็มที่ไม่ว่าใครจะมาหรือไม่มา ซึ่งมันก็เป็นการกดดันให้ทุกฝ่ายต้องรีบกระโดดขึ้นโต๊ะเจรจาโดยปริยายเลยค่ะ และนี่คือหัวใจของข้อตกลงเลยค่ะ มันมีเสาหลักอยู่ 3 อย่างที่ทำให้ทุกฝ่ายยอมรับได้ 1 เลยคือ ทุกฝ่ายต้องปฏิเสธความรุนแรงอย่างสิ้นเชิง 2 คือการแบ่งปันอำนาจในการบริหารประเทศ อันนี้สำคัญมาก เพราะมันทำให้ไม่มีฝ่ายไหนรู้สึกว่าตัวเองโดนอีกฝ่ายกดขี่ และ 3 คือการยอมรับอัตลักษณ์ของทั้งสองฝ่ายไปพร้อม ๆ กัน มันคือการหาทางออกที่ทุกฝ่ายรู้สึกว่า โอเค เราไม่ได้เสียทั้งหมดไปนะ มันวินวินกันทุกฝ่ายค่ะ
โอเค การมีข้อตกลงบนหน้ากระดาษเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่แล้วนะครับ แต่คำถามที่มันอาจจะใหญ่กว่านั้นก็คือ แล้วสังคมล่ะ สังคมจะก้าวต่อไปแล้วก็เยียวยาบาดแผลที่มันลึกขนาดนั้นได้ยังไง
ใช่ครับ มันเป็นคำถามที่ยากมากๆเลยนะ จากคนที่เคยเป็นศัตรูคู่อาฆาต เคยฆ่าฟันกันมาก่อน จะให้กลับมาเป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ย มันทำได้ยังไง
หนึ่งในก้าวแรกที่ทั้งสำคัญและก็เจ็บปวดที่สุดเลยนะคะ คือการปล่อยตัวนักโทษทางการเมืองค่ะ ตัวเลขนี้ 449 นี่คือจำนวนนักโทษจากทั้งสองฝั่งนะคะ ที่ถูกปล่อยตัวออกมาภายในเวลาแค่ 2 ปี หลังมีข้อตกลง คือถ้าเรามองในมุมของครอบครัวเหยื่อ แน่นอนว่านี่เป็นเงื่อนไขที่ยอมรับได้ยากมากๆ แต่ถ้ามองในภาพใหญ่ของกระบวนการสันติภาพ มันคือสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพื่อจะเดินไปข้างหน้าให้ได้ครับ การเยียวยามันต้องทำพร้อมกันหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปลดอาวุธของทุกกลุ่ม เพื่อยุติความรุนแรงให้มันจบแบบถาวรจริง ๆ การปฏิรูปตำรวจคือต้องสร้างความยุติธรรมและความไว้วางใจขึ้นมาใหม่ให้ได้ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการแสวงหาความจริงในอดีตครับ อย่างกรณี Bloody Sunday ที่รัฐบาลยอมรับผิดแล้วก็ออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการ คือมันเป็นก้าวที่สำคัญมาก ๆ ที่ทำให้ฝ่ายที่เคยเป็นเหยื่อ รู้สึกว่าเขาได้รับความยุติธรรมกลับคืนมาบ้างครับ
คำพูดของคุณเจฟฟรีย์โดนัลสันซึ่งตัวเขาเองเคยเป็นทหาร แล้วก็สูญเสียคนในครอบครัวจากฝีมือของ IRA แต่สุดท้ายเขากลับมาเป็นหนึ่งในผู้เจรจาสันติภาพ คำพูดของเขาสะท้อนหัวใจของการปรองดองได้ดีที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือการกลับมามองเห็นความเป็นมนุษย์ของอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้
ชายฟังมาทั้งหมดนี้แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันได้ทิ้งบทเรียนสำคัญอะไรไว้ให้เราบ้าง แล้วเราจะเอาหลักคิดจากการสร้างสันติภาพในไอร์แลนด์เหนือเนี่ยมาปรับใช้กับบริบทอื่น ๆ ได้ยังไงบ้างครับ
บทเรียนที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องนี้ค่ะ คือการยอมรับความจริงที่ว่า ในสังคมที่มีความแตกต่างเนี่ย ความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติค่ะ และมันจะยังคงอยู่ต่อไป เป้าหมายที่แท้จริงมันเลยไม่ใช่การทำให้ทุกคนคิดเหมือนกันหมด แต่คือการสร้างกติกาที่ทำให้เราอยู่กับความเห็นต่างนั้นได้ โดยที่ไม่ต้องหันไปใช้ความรุนแรงใส่กันค่ะ
ถ้าจะให้สรุปเป็น 3 หลักการสำคัญเพื่อการอยู่ร่วมกันนะคะ ก็จะมี 1. ปฏิเสธความรุนแรงอย่างเด็ดขาด แล้วก็ยึดมั่นในกติกาประชาธิปไตย 2. แบ่งปันอำนาจ เพื่อไม่ให้มีใครรู้สึกว่าตัวเองถูกกดขี่หรือถูกเอาเปรียบ และ 3. เปิดเผยความจริง เพื่อจัดการกับบาดแผลในอดีต และสร้างหลักประกันว่าจะไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกค่ะ
ครับและนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่เรื่องราวจากไอร์แลนด์เหนือทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่าเราจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับความแตกต่างและความขัดแย้ง ที่มันอาจจะไม่มีวันหมดไป โดยที่ไม่ต้องใช้ความรุนแรงเข้าห้ำหั่นกันได้อย่างไร